อ่าสวัสดีค่ะ ทุกๆคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็แต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมสลัดนะคะ
ข้างหลังเรากำลังจะเตรียมตบนางเอกด้วยค่ะเพราะหนูเป็นนางร้าย
เออ ขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะใส่ชุดไทยมาเสิร์ฟ
รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดี
แล้วก็อึดอัดมากเลยโดนลำบาก
เออค่ะ ครั้งหนึ่งนะคะได้ใส่ชุดประจำชาติไทยนะคะ ไอายขอดูหน้าหน่อยสิคะนี่นะคะ แต่งหน้าไปคะอืมเป๊ะค่ะชุดเป๊ะนี่ค่ะ
หนูเป็นนางร้ายค่ะ
ทำสลัดนะคะสลัดนะคะเดี๋ยวไปดู อุ้ยดูสิคะหันหน้ามาหน่อยสิคะพี่เพชรคนสวยของเราเนี่ยค่ะเออรีบรีบเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในครัวนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง
เน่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 
โอ๊ยท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณเนี่ยคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยแบกลม
แต่คุณทำงานเองเลยนะเนี่ย
แล้วพวกไพร่พวกบ่าวไปไหนหมด
ไพ่มันถือกล้องอยู่นี่
เอ้าอีไม่เห็นหน้าหนูนี่ว่า ไม่ยอมอ่ะถ่ายให้หนูบ้างไพ่บ้าอะไรจะสวยขนาดนี้
เนี่ยไพ่นะ แรดเนอะ
อ่ะสวัสดีค่ะ พอแล้วพอแล้ว จบที่หน้าไอ้ ไอ้เงยหน้า